สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ค่ะ วันนี้เราอยู่กับครูออฟแผนกเสริมสวยสตรีนะคะ นี่จะเป็นการถอดที่ถนอมหน้าเล็บ ตัวนี้มันไม่โดนหน้าเล็บจริงเลยนะคะ มันโดน PVC เนาะ เพราะว่าเล็บเนี่ยครูเคยต่อ PVC ไว้ แล้วครูตัดสั้นเฉยๆ ตะไบให้ถึงเล็บจริงมากที่สุด ทีนี้ครูจะทำการห่อนะคะ ครูคิดว่ามันบางพอแล้วแหละ ถ้าจะถึงหน้าเล็บจริงอยู่ละ ก็จะเอาน้ำยาตัดสำลีให้เข้ากับขนาดเล็บนะคะ จุ่มไปเลยค่ะเดี๋ยว สิบห้า นาทีเราจะมาดูกันนะคะเอาออกเลยค่ะ มันจะเป็น เห็นไหมคะ เป็นแบบย้วยๆเนี่ย ยืดๆเหมือนกาวค่ะ เราเอาออกเลยวิธีการเอาถอดเล็บแบบนี้จะถนอมหน้าเล็บนะคะ หน้าเล็บจะไม่ค่อยเสียที่มันติดอยู่จะไว้ฝั่งฝั่งหน้าเรียบนะคะ ตะไบเก็บค่ะ วันนี้ก็เรียนจบแล้วนะคะ ยังไงครูออฟก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ